เมื่อวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หรือสผ.ผนึกภาคส่วนจัดงานประชุมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในหัวข้อ Bioday Play and Learn Turn into Action ณ อุทยานร้อยปีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่านกิจกรรมสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ การเสวนาในหัวข้อ พลังเสียงเพื่อการเปลี่ยนแปลงสู่ธรรมชาติยั่งยืน ผ่านตัวแทนอินฟลูเอนเซอร์กลุ่มคนรุ่นใหม่
เราเอาสัตว์มา เพื่อจะเพาะขยายพันธุ์เพื่อจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเพราะสัตว์บางชนิดในธรรมชาติไม่มีแล้ว
ครับ
เราเองทำงานเพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีแพลตฟอร์มในการเข้ามามีส่วนร่วมในการทำนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม
การสื่อสารอย่างเดียวอาจจะไม่สามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เราก็เลยออกมาเปิดมาเปิดอันใหม่คือชื่อชื่อว่า
อืม
เอ็ม เอ็ม ยู ค่ะเพราะว่าอยากจะเน้นในเรื่องของ
ครับ
action ก็เลยตั้งชื่อว่า Make More Unlimited
เมื่อ alligator ว่ายน้ำมาเจอกับ crocodile จระเข้เหมือนกัน หน้าตาคล้ายกันต่างกันอย่างไร
ในปีนี้ สผ.ในฐานะหน่วยงานประสานงานกลางระดับชาติของอนุสัญญาว่าด้วยความหลากหลายทางชีวภาพ ได้จัดการประชุมประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้หัวข้อ Bioday Play and Learn Turn into Action เพื่อเสนอผลงานการดำเนินงานของสผ.และสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของความหลากหลายทางชีวภาพ เสริมสร้างและผลักดันกิจกรรม Nature Positive การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม รวมทั้งส่งเสริมการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาคที่เกี่ยวข้อง เพื่อขับเคลื่อนและสนับสนุนการดำเนินงาน การอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ความหลากหลายทางชีวภาพของประชาชนโลก และนโยบายด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมของประเทศไทย
โดยงานนี้ นายนราพัฒน์แก้วทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติโดยท่านรัฐมนตรี เฉลิมชัยศรีอ่อนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มอบแนวทางนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนการอนุรักษ์ฟื้นฟูการลดความสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพและระบบนิเวศให้สมบูรณ์เน้นในเรื่องของการขยายฐานชีวภาพสร้างงานสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนการเพิ่มพื้นที่ป่าการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพนอกเขตพื้นที่โดยตั้งเป้าหมายตามยุทธศาสตร์การเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้ครอบคลุมร้อยละห้าสิบห้าของพื้นที่ประเทศไทยภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นวันนี้ในเรื่องของขยะนะครับเราจะส่งเสริมในเรื่องของการคัดแยกและการนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อลดการตกค้าง ขยะที่อยู่ในพื้นที่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อว่าพวกเราคงจะต้องร่วมมือกันในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเพื่ออนาคตของลูกหลานเพื่ออนาคตของพวกเรา
สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม อยากให้ทุกคนมาสนุกกับการเรียนรู้ และลงมือทำเพื่อความหลากหลายทางชีวภาพ เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงของฐานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชนที่ยั่งยืน